ดูว่าใครจะยอมให้ใครครับคู่นี้19กับ24คือเหมือนโรเบิร์ตโรเรกอะไรประมาณนั้นครับเดินชนเลยนะครับ มาถ้าแข้งกับหมัดนี่ เอาไม่อยู่เอาไม่ลงก็ต้องเสริมด้วยศอกแล้วครับดูทรงนะครับ โอ้ดูเตะไปไม่สะเทือนครับซานเฉาเนื้อตัวแกหนาใหญ่แล้วก็ตาแห้งนะครับ ไม่ทราบว่าแฟนๆรู้จักแผ่นรองเตารีดหรือเปล่าครับ นี่ครับเนื้อตัวของซาน อาจจะนึกภาพออกนะครับพูดแบบนี้ครับ โอ้โหดูเดินครับดูเดินครับน่ากลัวครับ โอ้โหไล่มุมสู่มุมเลยครับแล้วดูครับโอ้ต้องมาแบบนานาชาติหน่อยครับมาตีนเดียวดอกเดียวนี่เตะไม่อยู่แน่ครับ เอาครับอาหารเสริมมา โอ้เริ่มฝึกตั้งแต่5 ขวบ6 ขวบแล้ว
อีกแล้ว
โอ้แล้วต่อยมันด้วยนะครับแม่
โอ้ย
โอ้ยเพชรนานา ออก บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปเลยครับลวกน้ำแล้วกินได้นะครับอาวุธมวยไทยดูครับดูครับ1 2 3 4 1 2 3 4มาเรื่อยครับ ครับ ต้องชมเพชรนานาครับพยายามจะเปิดเกมเหมือนกันอ้าวครับแลกเลยครับ แลกแล้ว ไม่ต้องเอาศอกครับต้องเสริมศอกครับเพชรนานานั้นกันสะเทือนไม่ได้ครับ ไม่มีศอกนี่ต่อยไปไม่ยุบแน่ครับดูครับ โอ้โหสารเฉาดูครับ ครูฝึกสอนไปเป็นครูมวยอยู่นะครับแหมถอดเสื้อเลยครับเลื่อนมงคล เลยครับดูครับ ครับ
แต่ก็ตั้งใจดูเลยครับวันนั้น
โอ้โหดูครับ โอ้ยเพชรนานาก็ดีนะครับไม่ใช่ไม่ดีครับ แลกทุกดอกโต้ทุกเม็ดแต่ว่ามันกันอุตลุดครับ
แหมมันในอารมณ์จริงๆครับคู่นี้ครับดูแล้วไม่มีเบื่อก็ยังใส่กันแหลกเหมือนเดิมครับเริ่มต้นเกมมาครับต่างคนต่างแลกต่างคนต่างออกครับ ลากมาตี
ถ้าเป็นคิววินมอเตอร์ไซค์กันแน่นเอียดเลยครับประมาณทัก ช่วงตี 5ยัน8 โมง
แต่ก็พยายามจะโต้นะครับมาแล้วครับซานเฉาแต่ว่าหมัดยังไม่โดนครับ โอ้โหนี่บรรจงเตะแข้งขวามาเลยครับโอ้โห เอาไม่เป็นไรลุกขึ้นมาว่ากันต่อ
โอ้เพชรนานาก็ต้องยอมรับหัวใจขึ้นชื่อผิดนะครับ
คู่นี้มีเพชรนานากับซานเฉานะครับ
ต้องยกน้ำชา คารวะเลยครับเกมการต่อสู้ครับ หมัดอย่างนี้โอ้โห
แบ็คคิกครับ
ดูครับ
ไปเข้าเศร้ารักแล้ว
สำริดลูกบ้านใหญ่ทีมงานป๋าโจป้าเล็กเลยครับอ้าว
ถือว่าเป็นเหล็กเป็นไหลหรืออย่างไรครับดูครับไม่มีทีท่าว่าจะเหนื่อยเลยครับ
แม่ ไม่ทราบว่าแกวิ่งขึ้นภูเขาหรือเปล่าครับ แช่
ลูกนี้ครับหลุดครับเจอแข้งขวา โอ้โหแต่ว่าเจอมาซ้ายของ ออกเสมอกันครับโอ้โห แม่ก็บัวไม่ช้ำน้ำไม่ขุ่นเลยครับเหมาะสมด้วยประการทั้งปวงครับ